มันจบแค่สิบแปดคนนี้ไหมผู้การแต้ม
ผมว่าคือคือไม่จบ <laughs> คือผมยังมองว่าไอ้ตัวที่โดนนี่คือหัว top top ใช่ไหม แต่ต้องไปดูอีกนะบางคนเนี่ย ในกลุ่มในกลุ่มผู้เสียหายเองเนี่ย เผลอๆเป็นตัวจักรในการหลอกลวงคนอื่นมาเหมือนกันนะ
แต่ตอนนี้ต้อง ต้องบอกว่าตัวเองเป็นผู้เสียหายไม่ใช่คนที่ไปหลอก
ใช่ใช่ที่ ใช่ใช่แต่ว่าต้องไปดูพฤติกรรมว่าสมมติว่าคุณโดนหลอกจริงคุณโดนแล้วแน่แล้วคุณไปหลอกต่ออย่างเงี้ย เห็นไหมที่ที่จะบอกที่จะเข้า แชร์ลูกโซ่
พวก dealer dealer dealer
หรือเป็นอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องไปดูว่าตำรวจเขาจะเอาไหม อัยการจะเอาไหมจะกันเป็นพยานไหมหรือยังไงก็ต้องไปว่ากัน และอีกอันหนึ่งอย่างที่พี่สุพิศาลพูดเงินที่ได้มาเนี่ยมันเป็นผิดกฎหมายฟอกเงิน เงินที่จะไปอยู่ตรงคนอื่นอีก คุณไอคนที่รับเงินไว้มันก็จะต้องโดนข้อหาฟอกเงิน มันจะมีคดีที่พ่วงไปอีกเยอะมาก
โดนทั้งทั้งรับของโจรแล้วฟอกเงิน
และตรงไปดูอีกนะไอ้ สินค้าที่มาขายที่โอนให้กับให้ลูกค้าเนี่ยถ้าเกิดมาจากต่างประเทศไปดูแล้วเสียภาษีศุลกากรหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวจะน็อกอีกนะและรายได้ที่ได้มาคุณเสียภาษีถูกต้องไหม
โดนอีกเยอะ
มันก็จะตามอีกนะ
ฉะนั้นแม่ข่ายทั้งหลาย
มันมีอีกคดีอีก
ครับ
เยอะ
คนที่ รับเงินทั้งหลายเนี่ยจะทำเป็นบอกไม่รู้ว่าที่มาที่ไปของเงิน
อ่า เดี๋ยวก็ไม่ได้
ไม่ได้ มันมันชัดเจนอยู่แล้ว
คือกฎหมาย
ส่วนส่วนคนที่ดูแลล่ะคนที่ที่ผู้การไม่อยากใช้คำว่าเทวดาเนี่ย
คือคือ
อาจจะอยู่ในแวดวงราชการแวดวงการเมืองจะรอดไหม
เอาอย่างนี้ดีกว่า ผมว่าตอนนี้เส้นเงินผ่านถึงใครอ่ะคนนั้นก็โดนแล้วกัน ถ้าไม่ไม่มีเส้นเงินมันก็จับลำบากนะถ้ามีเส้นเงินแล้วมีเทปเทิปอะไรเงี้ยคุณโดนแน่นอนและผมเชื่อได้ว่าตอนนี้นักการเมืองใหญ่ๆไม่กล้ามายุ่ง เพราะไอ้นี่คือขี้ถ้ามาแตะมันก็จะติดตัวมันจะเหม็น ดังนั้นผมว่างานเนี้ย
ชั่วโมงนี้ไม่มีใครกล้ารับเคลียร์ให้แน่นอนนะ
ตำรวจ ถ้าเป็นตำรวจ ดี เอส ไอ หรืออัยการหรืออะไรต่างๆผมว่าทำงานได้เต็มที่
อืม
ไม่มีใครกล้ามาหรอก
มันใหญ่เกินกว่าจะเอาเอาตัวเองมาเสี่ยง
มันใหญ่ มันของเหม็นน่ะ
มายุ่งกับเรื่องนี้ผู้การสุวิสารเทวดาจะลอยนวลไหมครับ
ใช่
ลอยนวลครับเทวดาลอยนวล
ฟันธงเลยเหรอ
ฟันธงเลยเอาแม้กระทั่งที่จะไปเปิดตัวเปิดตั๋วที่สภาก็ตามเนี่ยผมคิดว่าการสอบสวนนั้นก็คงไปไม่ถึงเทวดาหรอกเพราะหลักฐานมันเพียงไปหยุดแค่เทปเสียงเท่านั้นเอง
ยกเส้นเรื่อง
เทปเสียงไม่พอที่จะบอกว่าโอ้คนนั้นคนนี้รับ
ไม่พอ คือถ้าถ้าถ้าใช้หลักการตรวจพิสูจน์ไม่ครบถ้วนเนี่ยไม่พอนะครับ ถ้าไม่มีใคร ไปร้อง
แต่ถ้าพูดจากพี่สุภสารถ้าพูดและดันมีเส้นเงินเนี่ย
อืม
อ่าต้องประกอบ
อย่างเงี้ย
อันนั้นไป
กัน
อย่างเงี้ยโดน
ใช่อันนี้พูด
แต่ถ้ามีสายลับมีพยานที่เคยอยู่ใน
เพราะเป็นหลักฐาน
ดิไอคอน กรุ๊ป บอกจ่ายคนนั้นจ่ายคนนี้แค่นี้
ไม่ได้
ครับ
ไม่พอ
ยังไม่ได้
คือคือคำพูดเนี่ยมันแค่พูดเพื่อเอออวยไปตามที่คนที่อยากให้มีอ่าอ่าบอสพอบอกอยากให้ทำแบบนี้ไอคนที่พูดมันก็พูดไปตามนะเพื่อเพื่ออะไรเพื่อเอาใจเพื่อจะเอาสตังค์อะพูดง่ายแต่ในข้อเท็จจริงนั้นอาจจะไม่มีเออ
เผลอเผลอฟังมาจาก สามสามทอดมาแล้วเงี้ย
เออ
ฉะนั้นมองแล้ว
มันยากที่จะถึงเทวดา
อย่างอย่างที่ผู้การแต้มบอกถ้าไม่มีเส้นเงินชัดเจนเนี่ยในความเป็นจริงมันก็เอาผิด
ใช่ครับ
ยาก
ยากมากยากมากยากมาก
คนอยู่เบื้องหลัง ยากและเชื่อว่าคนเหล่านี้เขาก็ต้องหาทางหนีทีไล่คือหมายถึงว่าก่อนที่เขาจะมาข้องเกี่ยวเนี่ย
ครับ
เขาต้องรู้ตัวอยู่แล้วว่าจะตัดตอนอย่างไรไม่ให้มาถึงตัวเขาถูกไหม
ใช่ คือตอนนี้พูดง่ายๆว่ากลุ่มคนพวกนี้จะไม่ติดต่อทางมือถือแกแล้วนะครับโทรศัพท์ก็คงไม่คุยด้วย ก็เหมือนกับรู้แล้วว่าเป็นแผลขนาดนี้มันสามารถเอาไปใช้หรือปล่อยข่าวทางการเมืองก็ได้หรือเป็นพยานหลักฐานก็ได้หรือแม้กระทั่งจะมีนอมินีที่เป็นคนรับเองเนี่ยจากเส้นเงินเนี่ยมันก็สามารถที่จะย้อนกลับมาหาตัวเองได้ในฐานะเป็นผู้ใกล้ชิดผู้ที่อยู่ติดติดตัวอะไรพวกนี้นะครับมันก็สามารถที่ตามได้อันนี้คืออันตราย
ผมให้ข้อ คิดอันหนึ่ง เอ่อ เทปหลุดมาเนี่ยคุณคิดว่าหลุดมาจากใคร พวกคุณกับผมคุยกันสองคนนะ
ครับ
แล้วมันเป็นเทปได้ไง และเทปตัวนี้ปล่อยเพื่ออะไร ต้องคิดดีๆนะ การที่ปล่อยเทปมาเงี้ยแล้วคุณไม่คิดเลยว่า ไอ้คนที่เสียผลประโยชน์ให้กับนักการเมืองมันไม่มีเก็บหลักฐานอื่นอย่างอื่นอีก อย่าประมาทเขานะ ขนาดเทปเขายังมาปล่อยได้
ฉะนั้นใครจะมายุ่งกับเขาตอนนี้เนี่ย
เออไม่ก่อนนั้นด้วยผมว่ามันต้องมีอะไร
เก็บเอาไว้หมด
เก็บไว้มันไม่มันไม่หมูหรอก
แต่ก็อย่างว่าในแง่ของการดำเนินในแง่ของการ
ใช่ไหมต่อจากพี่สุพิสารน่ะแล้วเนี่ยถ้ามันมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ย
ในแง่การดำเนินคดีเทปเสียงมันก็ยังยังน้อยเกินไป
มันก็น็อกอ่ะใช่ไหม น้อยไปแต่ต้องมีก็ถึงบอกไอ้เนี่ยเป็นต้นต่อที่ถ้ามันมีเส้นเงินแล้วไปไปเชื่อมโยงอ่ะทุกมึงบอกว่าเอ้ยคุณดูผมเดือนละแสนผมไม่พอหรอกก็ไปดูที่เดือนละแสนมันจ่ายด้วยวิธีใด
น้อยไป
เอาคนไปให้เปล่า หรือโอนไปถ้าโอนไปก็เสร็จไหมคล้องจองไงคำที่พูดว่าเดือนละแสนไหม
อ่าอย่างนี้ประกอบกัน
อ่า
ได้
อย่างนี้ไหมเอาแล้วถ้าเกิดเรายังไม่รู้เลยระหว่างที่ไปส่งแม่งถ่ายรูปไปหรือเปล่า อย่างนี้อีกมันก็ต้องดูหลายเรื่องแต่ว่าแต่ตอนนี้มันอาจจะได้แค่นี้
แต่แต่เชื่อว่ามันก็ต้องมีนั่นแหละไม่งั้นไม่ทำให้บริษัทอยู่รอดปลอดภัยมาได้
แน่นอน ถูกต้อง
ตลอดสี่ห้า ปีหรอก
อ๋อก็ต้องสันนิษฐานจากธุรกิจนะธุรกิจที่ที่มีความสุ่มเสี่ยงแบบนี้ ไม่ใช่มีแค่ทางทางลบนะทางลบก็คือไปจ่ายใต้โต๊ะจ่ายสวยนักการเมืองจ่ายสวยผู้ที่มาหลอกลวงหรือมาอำพรางเอาจะเอาเงินหรือจะมาปกป้องจ่ายทางบวกมีไปบริจาคทรัพย์สินไปดูแลคนยากคนจนไป
เสียนะ
เออไป ซี เอส อาร์ ต่างๆจะเห็นมีภาพหรือแม้กระทั่งไปถวาย
ทำให้ภาพลักษณ์ดูดีมาก
ไปถวายพระยังมีเลยเห็นไหมนั่นก็คือสิ่งที่มันมีทั้งลบทั้งบวกแต่นี้ไอ้ตรงลบทั้งบวกเนี่ยอย่าไปคาดเดาว่าแต่คาดเดาแค่เลยว่าเขาได้มาทรัพย์เนี่ยโดยผิดกฎหมายก็พอแล้วนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเป็นเหยื่อนะผมในความรู้สึกผมเนี่ยเท่าเท่าที่ผ่านงานมาคือแม้กระทั่งตัวนักการเมืองนี่ก็คือเหยื่อเพราะเราโมบที่จะมาเอาเขานะไอ้นี่คืออยากจะฝากฝังตัวอยากจะเข้าใกล้ชิดส่วนไอ้บริจาคทรัพย์สินให้กับทางวัดให้กับเด็กให้คนยากคนจนฝั่งนี้ก็ฝั่งรับนะไอ้นี่ก็อยากจะได้หน้าไปบาปอยากได้โล่อยากได้นู่นนี่อันนี้ไปถวายวัดถ่ายรูปทำคอนเทนต์ขึ้นมาก็คือเขาเรียกปูพื้นปูถนนด้วยเงินที่เป็นอามิสทั้งหมดทีนี้แต่ทั้งสองฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้อาจจะรู้ฝั่งนี้ไม่รู้เท่านั้นเองมันก็เป็นบาป
คือคืออย่างนี้น้อง
แต่ตัวเลขที่พูดมาเป็นหมื่นล้านเนี่ย
ไม่น่าเชื่อ
คือ มันอาจจะไม่ถึงนั่นก็ได้ เอาอย่างนี้น้องทำไมคนที่กระทำความผิดนะผมไม่ได้ว่าคนนี้นะ คนที่กระทำความผิดส่วนมากก็จะต้องมีโปรไฟล์ว่าหนึ่งทำบุญ
ครับ
ชอบทำบุญชอบบริจาค แล้วก็ลงออกมาเผยแพร่ อันเนี้ยมันทำให้เห็นว่าทำให้คนเชื่อน่าเชื่อถือไงว่าเขาเป็นคนใจบุญชอบทำบุญเขาไม่โกงคนหรอกอะไรอย่างเงี้ยนี่มันเป็นสัญลักษณ์ของคนที่ที่ทำแบบนี้ตลอดอ่ะคุณไปดูอะไรกัน
มันจะเอามาเป็น
เป็นหากินไงเป็นหากิน
ข้อมูลในการต่อไม่แล้วแล้วแล้วเวลาต่อสู้ในในชั้นศาลน่ะ
อ๋อไม่ไม่ผ่าน
ไม่ได้แล้วครับ
เอามาใช้ไหมเอามาใช้ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ไหม
ไม่ได้ไม่
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่ได้เลยเด็ดขาดครับการทำความดีแบบนี้มันไม่สามารถเอามาลบในชั้นศาลความดีก็ส่วนความดีนะการทำผิดเนี่ยศาลท่านท่านวินิจฉัยนะครับในเรื่องของการกระทำเนี่ยมันเดือดร้อนทำให้ประชาชนเดือด
ไม่ได้ หลักฐานทางคดีก็ต้องว่าไป